สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้ผมจะมารีวิวนะครับ โดรนฝึกบินอีกรุ่นนะ ที่ นะเก็บไว้ หลายวันแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโดรนไซส์เล็กนะครับเพื่อนๆ รุ่นของเขาก็คือ หกเก้าหกเก้า นะ ตัวนี้เป็นโดรนนะติดกล้อง wifi นะขนาดเล็กนะ ตัวนี้เป็น ขึ้นสัญญาณ สองจุดสี่ ghz นะเพื่อนๆ ตัวนี้ ในส่วนนี้ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยข้างกล่องนะในระบบ Android และ iOS นะหรือว่าพิมพ์เข้าไปที่ Google Play นะ สามารถ ดาวน์โหลดแอปนะในส่วนของ โดรนรุ่นนี้นะ ส่วนของลำนี้จะไม่มีกล้องนะ เนื่องจากนะเก็บไว้นาน ไปหน่อยนะหากล้องไม่เจอนะ วันนี้ก็เลยจะเอามารีวิวนะให้ น้องๆหนูๆดูนะครับว่า เขาจะบิน ได้ดีขนาดไหนฮะสำหรับโดรนรุ่นนี้เป็นโดรนฝึกบินไซส์เล็กนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ด้านในนะตัวโดรนนะ ในกล่องกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดออกมา เราก็จะพบในส่วนของคู่มือนะครับคู่มือ บอกตำแหน่งนะของ อุปกรณ์นะรีโมทนะตำแหน่งการใช้รีโมท ตำแหน่งของ อุปกรณ์ต่างๆนะที่ใช้ในการประกอบนะ โอเค เรามาดูในส่วนของอะไหล่นะครับอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นนะอ่าชุดการ์ดกันใบนะให้มาทั้งหมดสี่ข้างนะใบพัดสำรองหนึ่งชุดไขควงแล้วก็ ในส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่นะ อ่าเนี่ย จะเป็น ที่ชาร์จ แบตเตอรี่ที่ตัวโดรนนะฝั่งนี้ก็จะเป็น ในส่วนของแบตเตอรี่นะ ก้อนเล็กมากนะเพื่อนๆตัวนี้เป็น สามจุดเจ็ด โวลต์นะ สามร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์นะ ระยะในการชาร์จก็ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงระยะเวลาในการบินก็ ไม่เกินเจ็ดนาทีนะครับเพื่อนๆเนื่องจาก เป็นโดรนไซส์ขนาดเล็กนะแบตเตอรี่ของเขา ค่อนข้างเล็กนะ ก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับน้องๆหนูๆนะที่จะทำการบินนะฝึกบินฝึกทักษะก่อนที่จะขยับรุ่นไปเล่นโดรนในระบบ จี พี เอส นะ เพื่อให้เกิดความชำนาญเกิดความคล่องตัวก่อนนะ ตรงนี้ก็จะเสียบชาร์จได้ที่เนี้ย ตอนชาร์จก็จะมีไฟสีแดงนะสถานะแจ้งนะตรงนี้ ถ้าเต็มเขาก็จะดับนะโอเคในส่วนของตัวโดรนนะเรามาดูในส่วนของตัวโดรนนะ ฝั่งนี้ก็จะมีขามาด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีขา ขาลงจอดนะ ทั้งหมดสี่ข้างนะ ในส่วนของการบินวันนี้ผมจะไม่ใส่ขานะครับเพื่อนๆ เนี่ยผมจะ ใส่ขาให้ดูนะครับว่า ใส่ออกมาแล้วจะเป็นรูปทรงไหนนะครับเพื่อนๆ เนี่ยสามารถกดเข้าไปได้แบบนี้ อ่ะนี่นะครับ ในส่วนของนะ ลักษณะรูปทรงนะใส่ขาเข้าไปแล้วจะอยู่ประมาณนี้ เป็นโดรนไซส์เล็กมากนะ การใส่แบตเตอรี่นะ ก็ เนี่ยกดสไลด์ออกไปตรงนี้นะอ่าเนี่ยแล้วก็ ใส่แบตเตอรี่นะวิธีการใส่แบตเตอรี่ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะแล้วก็ อ่าเสียบนะเสียบเข้าไปตรงแจ็คด้านข้างนะใต้ท้องโดรนนะ เนี่ย แล้วก็ กดปิดนะเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ สไลด์นะครับเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณรูปทรงนี้ ในส่วนของ รีโมทนะครับเพื่อนๆมาดูในส่วนของรีโมทกันเนี่ยรีโมทของเขาก็นะจะมี ในส่วนของ นะลูกเล่นทั่วไปนะเพื่อนๆเนี่ยเปิดมาก็ ดันขึ้นหนึ่งทีลงหนึ่งทีนะถือว่าเป็นการเชื่อมต่อ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโหมดนะ ปุ่มตั้งค่า trim นะตั้งค่า trim ตั้งค่า balance นะ สามารถตั้งค่า trim ตั้งค่า balance ได้นะตรงนี้ ในกรณีที่ลมแรงหรือว่านะมีอาการไหลนะของโดรนนะสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้เลยอ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าเดินหน้านะเดินหน้าถอยหลัง นะสไลด์ไปด้านข้างสไลด์ไปด้านขวานะฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าปุ่มตีลังกานะ สาม ดี นะตัวนี้สามารถกระโดดตีลังกาได้สี่ทิศทางนะส่วนฝั่งด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นการ อ่า เพิ่ม speed นะ speed ความเร็วนะในกรณีที่ลมแรงนะสามารถปรับไปที่ speed สองหรือสามได้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้ในส่วนของ รีโมทนะ อ่าด้านหลังนี้จะใช้ถ่านนะ สอง เอ นะทั้งหมดสี่ก้อนนะ เดี๋ยวต่อไป เรามาดูวิธีการขึ้นบินนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะบินได้ดีขนาดไหนนะสู้ลมได้หรือไม่นะในส่วนของนะ โดรนฝึกบินนะ หกเก้าหกเก้านะ ขึ้น สองจุดสี่ จิกะเฮิรตซ์นะตัวนี้ระบบไจโรหกแกนโอเค เดี๋ยวเราไปชมภาพการบินกันเลยนะครับ ต่อไปเป็นการขึ้นบินนะครับเพื่อนๆหลังจากใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับให้เปิดสวิตช์ที่นะตัวโดรนนะ ด้านล่างนะจะมีไฟสถานะนะ ใต้ท้องโดรนนะกระพริบแบบนี้ให้เปิดรีโมทนะ ดันสติ๊กขึ้นหนึ่งทีลงหนึ่งทีนะไฟหยุดนิ่งแบบนี้เป็นถือว่าเป็นการเชื่อมต่อแล้วนะ ให้เพื่อนๆนะดันสติ๊กนะด้านซ้ายนะ ยกตัวขึ้นไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อ่านี่นะ ยกตัว เนี่ย ในขณะที่บินนะมีลมแรงเพื่อนๆสามารถปรับไปที่ speed สองได้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ ที่จะริเริ่มนะ ฝึกบินนะฝึกบินโดรนนะ ตัวฝึกบินก่อนนะครับเพื่อให้เกิดความชำนาญนะเกิดความคล่องตัวก่อนนะ สำหรับน้องๆหนูๆนะ เนี่ย การเดินทางนะ ถือว่า คล่องตัวนะครับ ถ้ามีลมแรงให้ปรับไปที่ speed สองนะ เนี่ย ก็ถือว่านิ่งๆนะ ตัวนี้ระยะบินไกลไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะครับเพื่อนๆให้บินอยู่ในระยะสายตานะอย่าไปบินไกลสายตานะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่โดรนในระบบ จี พี เอส นะเป็นโดรนฝึกบินนะ สามารถล่องลอยไปกับสายลมได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวจะทดสอบตีลังกาดูนะ โอ้ สุดยอดครับ เนี่ย เดี๋ยวยกตัวขึ้นไปสูงๆนิดนึง ทดสอบดูนะว่าเขาจะสูงได้ช่างภาพ ถือว่านิ่งๆนะครับสำหรับโดรนฝึกบินนะไซส์เล็กนะ เนี่ยเดินทางนะทดสอบเดินทางนะเนี่ย ถือว่าตอบสนองมือได้ดีมากนะในส่วนของโดรนนะไซส์เล็กนะ ตัวนี้เพื่อนๆสามารถไปหากล้องนะกล้อง wifi นะ ใส่เพื่อทำการถ่ายภาพนะถ่ายวิดีโอได้นะครับตัวนี้ ในส่วนของโดรนนะ รุ่นนี้นะครับ ถือว่าบินได้คล่องตัวนะครับเพื่อนๆ และรวดเร็วนะ ภาพไปจับภาพใกล้ๆตัวโดรนเลยนะครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับฝาก เพื่อนๆนะครับ กด ไลค์นะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ